เมื่อช่วงเย็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ที่สนามฟุตบอลภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน สโมสร BGFC ได้เสริมโควต้าอาเซียน คว้าตัวกิโก้อินซ่ากองหลังลูกครึ่งสเปนิชมาเลเซียน ดีกรีทีมชาติมาเลเซียชุดปัจจุบันเข้าร่วมทีม ทั้งนี้ดาวเตะวัย 30 ปี เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในเกมรับ โดยเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับ ผ่านการค้าแข้งทั้งในสเปน เบลเยียม เยอรมัน ไอซ์แลนด์ และลัตเวีย ก่อนจะย้ายเข้าสู่ทวีปเอเชีย ซึ่งปาหัง FA ในลีกมาเลเซีย เป็นสโมสรล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
I'm so happy today to sign the new contract with Bangkok Glass. And yes, like all people know, Bangkok Glass is one of the biggest clubs in Thailand. So I'm very glad and very excited to start to training with my new friends. For individual, for me, is play the maximum minutes I can and help the team and the coach to get maybe one trophy this season.